แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของ AUDUSD สกุลเงินของ AUDUSD เราจะเห็นว่าตลาดนั้นเกิดการที่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมราคาโครงสร้าง เป็นแนวโน้มของเทรนขาลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นวันนี้เราจะเน้นเทรดแนวโน้มเทรนขาลง เราจะดักเล่นจังหวะสัญญาณ sell แนวต้านที่เราให้ความสนใจ นั้นจะอยู่แนวต้านที่โซนของไฟโบนัสซีที่ ห้าสิบถึงหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จะเป็นโซนแนวต้านแรก โซนแนวต้านที่สอง จะเป็นโซนที่ เจ็ดสิบแปดจุดหก ถึง แปดสิบแปดจุดสี่ จะเป็นโซนแนวต้านที่สองที่เราให้ความสนใจ กลยุทธ์ในการเทรด เราจะรอสัญญาณนั้นให้ขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้านที่หนึ่ง หรือว่าขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้านที่สอง เราจะรอสัญญาณ พี เอ Sell ที่โซนแนวต้านที่หนึ่ง หรือโซนแนวต้านที่สอง และรอรูปแบบสัญญาณของ chart pattern กลับตัวเป็นแนวโน้มเทรนขาลง เราจะเปิดคำสั่ง sell ลงมา เราจะมาเก็บ ที พี ที่โซนราคา ศูนย์จุดหกห้าสองสามหนึ่ง และเราจะวาง Stop Loss ไว้ที่ราคา ศูนย์จุดหกห้าเจ็ดเก้าหนึ่ง ชุดนี้เป็นแผนเทรดฝั่ง sell ในคู่สกุลเงินของตัว AUDUSD